แม่สามีทำบ้านรอน้องไบร์ทค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่คุณแม่เนี่ยปลื้มจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดนี้เราจะพาทุกคนไปดูครอบครัวของทางด้านของ คุณโตและคุณไบร์ทซึ่งอย่างคุณโตเองเนี่ยเป็นนักร้องขวัญใจของแฟนๆเลยค่ะ รวมถึงสาวไบร์ทเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวที่ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ที่สำคัญความรักของทั้งคู่สุกงอมจนได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ แต่ที่โชคดีไปกว่านั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มโตเองเนี่ยรักสาวไบร์ทมากๆ แล้วก็ให้เกียรติสาวไบร์ทจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว ต้อนรับของการเป็นสะใภ้ครั้งนี้ดีมากๆ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ คุณแม่ของหนุ่มโตเองเนี่ยถึงกับเป็นคนที่จัดงานเรื่องต่างๆให้บ่อยครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหวนที่ขอใช้ภรรยาสาว คุณแม่เองก็เป็นคนเลือกให้ด้วย ต้องบอกว่าบ้านของหนุ่มโตเองนั้นใหญ่และกว้างขวางมากๆ มีคนอยู่เพิ่มสักคนสองคนคงจะไม่มีปัญหา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะสร้างเรือนหอกันอยู่นั่นเอง ข้างๆบ้านฝ่ายชาย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ เชื่อว่าบ้านอีกไม่นานนี้คงจะมีเรือนหอที่ทุกคนรอชมกันอย่างแน่นอนค่ะ